สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอกจะมาทำ Carpaccio เนื้อดิบให้ลุงฮันนะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ตรงจัมโบ้นะคะถ้าใครอยู่เนเธอร์แลนด์นะคะก็ซื้อเนื้อดิบที่จัมโบ้หรือใครอยู่ประเทศอื่นๆก็เขาก็จะเขียนอย่างนี้นะคะ Carpaccio ก็จะเป็นเนื้อดิบนะคะที่ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนื้อดิบที่ใส่กับผักนะคะก็ ซื้อผักมาด้วยนะคะเพื่อนๆในเดี๋ยวก่อนนะ ใน Carpaccio เขาจะมี มีมีชีส มีมีถั่วแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีน้ำน้ำเอ่อน้ำแบบนี้นะคะน้ำซอสนะคะเขาจะมีมาให้ครบแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะเอหานิดนึง เอหานิดนึงเอหาน้ำ ซอสแยกต่างหากนะคะลุงฮันแกชอบให้เอซื้อมานะคะ ก็ ไม่ใช่ว่าแกจะเอาไปเก็บตรงไหนหรอวะ แกชอบกินแยกนะคะเอก็เลยต้อง ไปซื้อมาให้แก เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอันนี้ก็คือซื้อที่จัมโบ้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับถั่วเนี้ยก็เอามาคั่วๆหน่อยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากใส่ถั่วถั่วมันไม่มันไม่เยอะนะ แต่ว่าถ้าไปซื้อมาที่จัมโบ้ก็จะเป็นเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาเอจะเอาน้ำ ซอสซอส อ๋อนี่ไง นี่ค่ะ ก็ซื้อที่จัมโบ้เช่นกันนะคะเอก็จะซื้อ น้ำ ที่เขาใส่สลัดผักตัวนี้นะคะ น้ำนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆน้ำ ครีมใส่สลัดผักอะไรอย่างนี้ละค่ะ นะคะเอก็จะซื้อมา เพิ่มด้วยมันจะมีแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆซึ่งมันแต่ว่ามันจะเปรี้ยวนะถ้าเป็นแบบนี้ นะ เป็นแบบนี้มันจะเปรี้ยว มันมันมันก็คืออมหวานอมเปรี้ยวนะนะคะเพื่อนๆตัวนี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่าอาซายนะคะก็คล้ายๆแบบน้ำส้มสายชูนะคะ นิดนึง นะคะ ก็เดี๋ยวมาทำกันนะคะก็คือ เอก็จะใส่ผักลงไปนะคะ เพื่อนๆชอบกินผักมากผักน้อยก็ใส่ลงไปนะคะ คือล้างผักไว้นานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าผักเขาไม่แห้งก็เลยเอาทิชชู่มาซับ นิดนึง นี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีทำ Carpaccio ง่ายๆนะคะ ใครใครใครก็ทำได้นะคะแค่ไปซื้อ Carpaccio ที่ห้างมาแล้วก็ ซื้อ สลัด มานะคะใครที่อยู่เนเธอร์แลนด์อันนี้จะเป็นอาหารเขาเรียกบางทีเขาเรียกเป็นอาหารเอ่อ voorgerecht ก็คือก่อนทานอาหารหลักเขาจะเรียก voorgerecht เราก็จะสั่งพวก Carpaccio อะไรอย่างเงี้ยนะคะกิน นะคะก็จะเนื้อก็จะมาเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ แผ่นอย่างนี้เอกก็ ลอกลงอย่างนี้นะคะ นะคะลอกลง นะคะ นี่นะคะ ก็เราก็ พอได้ Carpaccio ที่ ใส่ออกจากนี้แล้วนะคะเราก็โรยถั่ว ลงไปนะคะ อย่างที่บอกหาดูนะคะเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อเลยที่ยัมโบ้ นะแต่เอกก็คั่วไว้แล้วนะคะเอกคั่วไว้แล้ว นะคะคั่วทุกอย่าง ส่วน ส่วนการ์ดเนี่ย คือ ตัวตัวชีสเนี่ย นะคะตัวชีสเนี่ยคือเพื่อนๆอยากใส่เยอะก็สามารถเอาการ์ดธรรมดาก็คือเอาเอาเอาชีสธรรมดามา โรยๆใส่ได้อีกนะคะ ส่วนตัวถั่วเนี่ยเอกก็คั่วไว้แล้วเอกก็จะใส่เพิ่มลงไปอีกนะคะ ใส่เพิ่มลงไปอีก เพราะลุงแกชอบ ในแนวนี้ค่ะ นะคะ ชอบแบบนี้เลยลุง นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของเรา เดี๋ยวนะ จะว่าหาอะไรวะลืม เมื่อกี้ว่าจะไปหาอะไรลืม แล้วก็โรยน้ำซอสของเขาที่มากับ ซอง Carpaccio นะคะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆอันนี้คือ ซอสที่มากับ Carpaccio นะคะแล้วเราก็จะโรย โรยตัวนี้ลงไปนะคะซอสตัวนี้ลงไปซอสตัวนี้ก็คือเขาก็เหมือนเหมือนถ้าความรู้สึกของเอพูดแบบบ้านๆนะคะ ก็เหมือนน้ำส้มสายชูผสมไอ้นั่นน่ะ ผสมซีอิ๊วหวานนั่นแหละค่ะนะคะ แต่ว่าเขาเขาทำแต่แต่เขาทำ อันนี้คือพูดแบบบ้านๆนะ เหมือนน้ำส้มสายชูผสมซีอิ๊วหวานนั่นแหละค่ะซอสตัวเนี้ย นะคะ ก็เอก็จะโรยอย่างนี้นะคะ โรยเพื่อที่ ลุงแก จะได้ ลุงแกชอบนะคะเอก็ทำให้แกทุกครั้งเวลาเอซื้อ Carpaccio มานะคะ Carpaccio นี่เราต้อง คือเราเราแล่ไม่ได้เส้นบางเหมือนเขาเราต้องซื้อในห้างอยู่แล้วอะค่ะ นะคะเพื่อนก็โรยประมาณนี้นะคะแต่อันนี้มันเยอะไปเอโรยเยอะไปเอโรยพื้นไปหน่อย <laughs> นะคะเนี่ยเราค่ะวิธีทำ Carpaccio ง่ายๆนะคะสไตล์ครัวออลแลนด์เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปจัดทำกันได้เลยนะคะวิธีทำ Carpaccio ง่ายๆในเอ่อเนเธอร์แลนด์นะคะไปซื้อมา นี่ค่ะ ที่จัมโบ้จะมีมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ใกล้ๆกับพวกที่เขาขายแฮม ที่เขาขายแฮมขายอะไรที่กินกับขนมปังอะที่เวลาตอนเช้ามาก็ทานขนมปังใช่ไหมแล้วเขาก็เอาเอาแฮมไปวางข้างบนอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันหาดูนะคะในจัมโบ้นะคะเมื่อมันจะอยู่ล็อกนั้นแหละนะคะ นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนแล้วจะเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการแนะนำอาหารอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้เช่นกันนะคะจริงๆแล้วก็ มันจะมีอาหารเยอะแยะมากมายแก่โกงที่เอ๋อยากจะแนะนำนะคะอาหารฝรั่งแต่บังเอิญลุงแกไม่ค่อยทาน ลุงแกไม่ทานอาหารฝรั่งเอ้ยไม่ใช่ลุงแกไม่ทานอาหารฝรั่งลุงแกทานอาหารแต่ว่าแกไม่ทานเยอะมันก็เลยถ้าเวลาเราซื้อ แต่ละทีมันใช้ปัจจัยในการซื้อนะคะมันใช้ปัจจัยในการซื้อเพราะฉะนั้นเราซื้อไปเหมือนว่าเราซื้อเพื่อที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูโดยที่แกไม่ได้กินไม่ได้อะไรเราก็ไม่ได้แบบรวยขนาดนั้นนะคะเราก็เลยแบบเวลาเราทำอะไรเราก็จะทำแต่แต่พวกคลิป ที่ลุงแกทานหรือเอทานนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกเพื่อนๆว่าไม่ใช่ว่าเราจะทำอาหารฝรั่งไม่เป็นนะคะ อาหารเนเธอร์แลนด์บางอย่างบางอย่างเอก็ทำเป็น แต่ว่าคือทำแล้วมันไม่มีใครทาน อย่างพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยเราทำแล้วก็ไม่มีใครทาน อย่างขนมอะไรอย่างเงี้ยเราทำแล้วก็ไม่มีใครทานนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะเห็นเอนำเสนอ ก็นำเสนอแต่อาหารที่เราทานนะคะ จะทำนำเสนออาหารอื่นมันไม่ได้ เพราะว่าเราจะไปซื้อที่เมืองนอกค่าครองชีพ ค่าครองชีพมันก็แพงนะคะ ซื้อแต่ละทีก็ เหมือนว่าถ้าไม่มีคนกินเราก็เหมือนกับ เอามาทิ้งอะไรอย่างนั้นอะซื้อแล้วมาทำแค่คลิปให้เพื่อนๆดูแล้วก็ทิ้ง ซึ่งมันมันเราไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ได้บอกเพื่อนๆเอาไว้ว่า บางสิ่งบางอย่างเอก็อยากจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันแหละ แต่ว่ามันไม่มีคนทานนะคะ ก็เลยแนะนำ คลิปที่ ทำแต่ว่าคลิปที่มีคนทานนะคะ
Zeg je ook dat je je schoenen opruimt?
อือฮึ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอเจอกันเอ่อคลิปหน้านะ บ๊ายบาย คลิปที่กิน คลิปที่กินเนี่ยจะไปอยู่ช่องลุงฮันเขาเลยนะคะ ชื่อช่องครัวแดนหรรษา by ลุงฮันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย